นี่ก็มาฮอดหน้างานแล้วครับผมจตุครับผมจตุมาเบิ่งเด็กตักหน่อยติดกล่องนะครับเนาะ อันนี้อาวุโสพาติดครับอาวุโส
หลายตาเป็นสลับไปพี่น้อง
เอออันนี้คืออาวุโสนะครับ
โซพิษโซถือโซอย่างเดียวครับผมนี่
เออเนี่ยฮะ
เอาลูกพี่
โอ
โอ้ยครับมาเรียนแล้ว
้ เลี่ยงคือนี่เลี่ยงวะ
มาถวายเอาถวายเลยเดี๋ยวนี่
โอ้ถวายถวายโอ้ถวาย
เรียกนี่เลยถวายกินมันหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบกินหวาน
เออ เพื่อนครับรถน้ำมื้อนี้หมานคักรถน้ำมาตำอ่ะโอ้ยหมานคักมื้อนี้หมานคัก
เสียดายมันตายไม่ได้
กำถือเรียกแล้วครับมื้อนี้ เป็นไง
หวานเจี๊ยบมือนี้
แม่งแล้วพุ่นเนาะ
แซ่บไปลองแซ่บ
ว่าคือมืดมาละจานป้อมพุ่นน่ะ เอ้คือมืดมาน้อง ครับ
โอ้ไม่เอาไม่เอา
ทางนี้เป็นหยังนี่ทางนี้เฮ็ดหยังอะทางนี้
เดี๋ยวเบียร์มาเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้ครับ
ทางนี้ ทางนี้คือคักเห็นเนาะทางนี้ครับพวกเนี้ย คักจ้ะ
โอ้ยไม่เอา
อืม แม่ง
เอ๊ะ มาวัดแล้วมาวัดแล้ว เนี่ยนี่นี่กิน ไอ้ เอามาคนเรามาเขาหนาไงพูดสาวทำหน่อยเอ็ดกูดูดแม่นี่ที่เอ็ดไปเลยอยู่
ไม่ เออ
บักเล่กินตะเล่ดำดำไหนมันไงเอาได้ก็ได้ เอามันมันเกินไปแล้วเมื่อกี้ในท้องเว้ยกูเลยก้าวด้วยเนี่ย
นี่ก็คือเก่าครับ เก่าติดกล่องนะครับเป็นเก่า
เอ็ดไปเลยปั้นหีไม่ห่างโอ้โหกูกระไรอยู่หรอก เวลาที่กล้องเอ็ดไปเลยปั้นหีไม่ห่างโอ้ยเอ็ดก็จอดขึ้นน้องสาวขึ้นไม่นี่แหมบอกไปเลย
เออคือ
โอ้ย
คือบานไปหลายแท้ ฮะ ไม่ไงทำไม ต้องมาอ่านขึ้นเลย เออ แล้วก็หน่วยหนึ่งไปใส่ล้อพุ่นไปใส่ล้อไง เออ หน่วยพุ่นไปใส่ล้อไง เออ
บอกมาเลย
เออ
ได้ติดไหม
ติดไม้ติดไม้ออกไม้มันบานพุ่น
เอาออกไอ้ได้เอาออกไปสิ เอาออกไง
นี่จานปลอมติดนี่จานปลอมติด้
โอ ยบักซุปเปอร์เล็กกินตะเล่ดำดำเอาสาบมาไปจะติดจังสันจะติดจังสัน เก๋เข้าไปดิกูไปเอามันมาดึงออกไปเอายุกกระปุกกันมาดึงมันออกแล้วที่ดึงออกเปิดกูบอกไป
มืออื่นเสาเลย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าดิ
เอาสาปูดออก
มันบอกออกเอามูลมารอดึงออกกัน
เอกเอาตัวนั้นไปติดไปใส่พุ่น
เอาเพื่อนมันมาดึงล่อออก
กูบอกมึงบอกกูแค่แหละ
เบิดคำสีเบา
จะหาเรื่องตีแม่หาเรื่องกูเขาเหล่านะ เอาไหมติดแม่อันติดแม่ติดแม่ ไม่ใช่ละทั้งหมดละ
อืม
คิดกันนะ
เฮ้ย
มึงไม่บิดมือ
ขอขอขอหน่อยนี่เด้อขอหน่อยนี่
มึงวานสิเป็นน้ำหยังเอาน้อยน้อยบิดมาเศร้าน้อยบิด
ขอหน่อยแล้วขอหน่อยแล้ว
แล้วมาหน้าด้วยหนึ่งเด้อพุ่นเอกแล้วมาหน้าด้วยหนึ่งพุ่น
มึงวานสิเป็นน้ำหยังอยู่แหละ
เอาใส่รอเอาไปใส่รอพุ่น
มาแหละ
ใส่รอเคียง
ยิงนะเท่าเก่งว่างเสือวันจะเป็น
เออหน่วยนั่นล่ะไปใส่รอ
จัดการ
เออ
ของผู้ใดมักดี
ผู้ใดอบโจ้มาปีเนาะ
ไปไปใส่มัด
เอาเสือกไว้ตรงมา
เอาละอะไรจะเบาเบาเบา
โอ้เจ้าภาพมึงอัดครับอัดเนี่ยเจ้าภาพนี่เจ้าภาพฝากเบียร์มาให้บ่ดิ
ฝากเบี้ยให้ฝาน้ำเลยนี่
นั่นดีนั่นดีนั่นดีเห็นอยู่นั่นดีเห็นอยู่เห็น การซ้อมพร้อมการซ้อมก่อน ซ้อมก่อนเฮีย ไป มัด ครับ ก่อน เนี่ย โอ้ยมืดมากแล้วพุ่น
อยากบอกอยู่อยากบอกอยู่ เอออยากบอกอยู่อยากบอกอยู่ อยากบอกอยู่อยากบอกอยู่
เอามาเทียบกัน